อะไรจิ๊ดจิ๊ดอันเงี้ยวเงี้ยว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทานข้าวในสวนนะคะ หลังจากงานไทยมาเรียบร้อย <laughs> สวยยส <laughs> มาค่ะ มาดูค่ะกับข้าวที่เรามีวันนี้ก็คือว่า มีส้มตำนะคะส้มตำไข่เจียว แล้วก็อาหารที่เราซื้อเมื่อวานนี้นะคะ ยังคงเหลือนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวเนาะกินข้าวเหนียวนิดนิดหน่อยหน่อยๆทุกคน เพราะว่าอะไร มันเมื่อวานนี้กินกันเยอะแล้วนะคะ ก็เลยกินแค่แบบให้หายหิวเฉยๆนะคะ อร่อยสดชื่นอีกตามเคยนะคะ วันนี้อากาศดีมาก เมื่อวานนี้งานไทยไม่ดีเลยก็เลยไม่เป็นไรจัดในสวนเลยนะคะไปทานข้าวด้วยกันจ้า นี่เลยข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ กินแล้วก็หลับอีกตามเคยนะคะ วันนี้อากาศดี ทานข้าวนอกบ้านกันค่ะ นี่เลย ไก่ไม้หนึ่งกินคนเดียวแบบสุดๆ อร่อยเวอร์วัง นานๆจะได้ทานข้าวนอกบ้านอย่างนี้ทีนะ หมายถึงนอกบ้านคือในสวนตัวเอง เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ทุกคน วันนี้อากาศดีก็จริงแต่ลมแรงมาก สำหรับฝรั่งเขาก็ชิวๆ It's good. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นกินง่ายอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่สามารถซื้อกับข้าวอะไรได้ <laughs> แบงก์โดนบล็อกไว้ทุกคน โดนบล็อกเพราะว่าเขาทำปรับปรุงใหม่ การ์ดทุกการ์ดใช้ไม่ได้เลย การ์ดซื้อของ หมดเกลี้ยง เราก็เลยต้องดูว่ากับข้าวอะไรเรามีบ้าง มีหรือไม่มีตังค์ต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ธนาคารเขาเปิดหรือปิด <laughs> ถ้าธนาคารปิดการทำงานนี่ก็คือว่าเราไม่สามารถใช้เงินได้จริงๆ โคตรอร่อยอ่ะ ยอมรับเลยต้องเป็นอย่างเงี้ย นี่คือต้องเป็นอย่างนี้จริงๆนะสีสันอ่ะส้มตำอ่ะมันถึงจะได้ใจ น้ำต้องเป็นสีนี้อย่างเดียว ทุกคน นี่เลย อร่อย แซ่บ อ่ะ แฟนนี่เลี้ยงง่ายค่ะทุกคน ส้มตำปูปลาร้าได้หมด กินรสชาติเดิมกินรสชาติเดียวกันกับเมีย เผ็ดกลาง เผ็ดโดดๆถ้าแกหิวแกก็กินแต่ว่าแกก็ทานไม่ได้เยอะเนาะ บางทีมันก็ไม่ได้อยู่แบบสวยหรูนะคะ ชีวิตครอบครัว มันก็มีอะไรที่แบบว่า คือผิด แปลกจากบ้านหลังอื่นบ้าง แต่มันก็ ชีวิตคู่เนาะ ต้องทำใจทุกคน ปรับตัวไปเรื่อยๆ สมัยปัจจุบันนี้มันก็คงจะแบบค่อนข้างที่จะยากหน่อยเพราะว่าต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อน ถ้าใครไม่พอใจอะไรเนี่ย เน้นอย่างเดียวคือเรื่องกฎหมาย เขาจะเข้าคุยอย่างเดียวเลยค่ะ เอาทนายความคุยเข้าหากันอย่างเดียวไม่เหมือนแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนนี่ก็คือแบบว่าคุยกันเองก็จบ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากไม่เอาไม่เอาครับผม ตอนนี้รอก่อน ป้า อ่ะไปเนี่ย แมว <coughs> อ้อนนะคะอยากกิน แล้วที่เราเห็นอยู่แล้วนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ แต่ด้วยความรักความเอาใจใส่นะคะ ยังไงก็ตามหัดให้อยู่ ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง บางทีก็ยังจะต้องเป็นพ่อเป็นแม่ในเวลาเดียวกัน ขนาดว่าเรายังไม่มีลูกกันนะคะทุกคนแต่ว่าเราต้องอยู่อย่างนั้น บางทีบทจะอ้อนก็อ้อน บทจะงอแงก็งอแงเหมือนเด็กๆอ่ะ ต้องเตรียมตัวทำใจหลายอย่าง หลายคู่ที่มาอยู่ด้วยกัน มาถึงได้5 ปีด้วยซ้ำ หย่าร้าง เพราะว่าขาดตัวนี้ด้วยทุกคน กินดื่มสังสรรค์นี่มันเป็นเรื่องปกตินะสาวสว่างว่า แต่ว่าความรักความเอาใจใส่ในบ้านเนี่ย บางทีมันก็ต้องมี เราฝึกตัวเองให้เก่งก็จริงแต่อย่าเก่งเหนือคำว่าผู้หญิง ถ้าเราเป็นผู้หญิงยังไงเราก็เป็นผู้หญิงอยู่วันยังค่ำ เพราะหลายๆคนฝึกตัวเองจนเก่งเก่งแล้วทีนี้ก็คือว่า คือกำหนดคำว่าผู้หญิงไม่พอทีนี้เขาก็อยากจะแบบบี้หัวผู้ชาย มันก็ไม่ได้นะผู้ชายเขาคือผู้ชายอ่ะ เราแค่เก่งเก่งเป็นบางเรื่องโอเค เก่งแค่ควบคุมสถานการณ์ได้แต่ไม่ใช่เก่งจนแบบว่า ถึงขนาดที่แบบว่าเราต้องสู้รบปรบมือกับผู้ชายนะทุกคนอย่าไปทำเป็นเด็ดขาด อันนี้คือพูดด้วยความ ที่แบบว่าเราเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันนะคะแล้วก็ คนไทยด้วยกันนี่แหละ บางทีอ่ะ เราก็อยากจะให้ คำว่า ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ อยู่แบบสบายใจอ่ะ เงินทองเราก็ไปหาเหมือนกันเขาก็หาเราก็หามันไม่แตกต่างกันหรอกทุกคน ที่เขาไม่ให้บางทีมันก็มีเหตุผลหลายๆเรื่อง คิดในแง่มุมดีบ้าง เชิงมุมกลับติดลบเยอะๆก็อย่าไปใส่ใจมากมายทุกคนเพราะว่า คนเขากว่าเขาจะหาตังค์ได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์พ่อแม่เขาสอนมาลำบากเหมือนกันนะ ของเราเหมือนกัน แต่ดีใจที่ใครหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จนะ แต่งงานมาแล้วนะคะอยู่กับครอบครัว ครอบครัวรักใคร่ปรองดอง แถมเขารักแบบว่าทั้งตระกูลน่ะ นั่นคือดีใจกับเขาจริงๆ มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบเล่าสตอรี่แบบ คือเรามองเห็นเพื่อนๆเนาะมีความสุขอะ เราก็ยิ้มไปด้วยนะอมยิ้มไปด้วยแต่ของเราคือ พูดตรงๆเลยช่าง แม่ง <laughs> ช่างแม่งตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแต่ปัจจุบันนี้โอเคแล้วนะ ทุกอย่างดีมาก ถ้าไม่ใช่เพราะคำพูดของเค้าวันนั้น เราก็อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้ ถึงเราจะเก่งขนาดไหนก็ตามทุกคน อย่าลืมว่าการยืนอยู่คนเดียวน่ะ มันเป็นกระต่ายขาเดียว มันทำอะไรก็ยาก ค่าใช้จ่ายมันก็สูง ถ้าเราจะคิดว่าเอาตัวคนเดียว แล้วเราไม่ได้ดูครอบครัวที่เมืองไทยโอเคนะ ตัวนี้บอกเลยว่าเหมือนกับเราใช้ชีวิตคนเดียว มันได้หมดเลย คำพูดของเขาเนี่ยมันทำให้แม่เขาร้องไห้ได้ไงคิดดู เพราะทุกครั้งเขาจะโต้แย้งกันมากเลย เขาบอกแม่เขาคำเดียวว่าผมต้องตัดสินใจแล้วนะครับแม่ เพราะผมให้โอกาสแม่มานานแล้วพอสมควร แล้วเขาก็อยู่นี่เขาก็ไม่เคยทำอะไร แบบว่าเอาเปรียบผมเลยเขาก็ช่วยทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่แฟนเราพูดเนาะเราก็ปลื้มเลยนะทุกคนนะ <coughs> แต่ว่าผ่านมาแล้วก็คือขอให้มันผ่านไปเนาะอะไรที่มันผ่านมาไม่ดีก็ขอให้ ผ่านไปแล้วก็รับแต่สิ่งดีๆเข้าทีนี้ทุกคน ช่วงนี้ยังคิดอยู่เลยแฟนบอกว่า เธอทำงานมาเยอะแล้ว พักผ่อนไหมฉันก็จะเกษียณแล้วนะ ตังค์ไม่กี่บาทต่อเดือนน่ะแล้วก็ใช้กันไปใช้แบบประหยัดเอาแต่ฉันอยากให้เธอน่ะมีความสุข มี เขาเรียกว่ามีเวลาให้กับตัวเอง ไม่เอา แล้วทีเนี้ย เราก็ต้องคิดหนักอีกรอบนึงทุกคน เพราะว่า เวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมีนะการเดินทางนู่นนี่นั่น ตั๋วเต๋อ ถ้าไปกับรถไฟก็ยังฟรีอยู่นะคะแต่ว่า ถ้า ไปกับเครื่องบินล่ะ แท็กซี่เอ่ยล่ะ ไม่มีคำว่าฟรีนะคะ ก็เลยคุยกับเขา นี่แหละชีวิต ความแตกต่างก็คืออายุห่างกัน มันเป็นขั้นบันไดที่ทำให้เราพิสูจน์ตัวเองเยอะ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว เราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะทุกคนนะ <coughs> ครอบครัวเราอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าไม่มีลูก เราเป็น เพื่อนเป็นเหมือนเพื่อนกันและกันอยู่อย่างเงี้ยมันดีที่สุด สามีภรรยานะคะไม่จำเป็นต้องตัวติดกันตลอด แต่ว่าเราต้องให้ความเชื่อใจ ซึ่งกันแล้วกัน ระหว่างการเดินทาง ร่วมชีวิต ไปเส้นทางนี้มันอาจจะยาวนานนะทุกคนนะบางคนอาจจะสั้น แต่ถ้าถึงเมื่อไหร่ ก็ตามนะคะถ้าเรายังใช้ชีวิตเราอยู่ด้วยกันมีความสุขอะ บอกเลยว่าสิ่งนั้นแหละเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวที่ดีมากๆเลยสำหรับชีวิตคู่อย่างอื่นไม่ต้องไปพยุงมันเยอะทุกคน เรื่องตรงเรื่องตังบางทีมันก็มีบ้างเนาะ โอเคเดี๋ยวสาวสว่างขอตัว กินแล้วก็คุยไปกับแฟนแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าอากาศดีๆอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะรีแลกซ์แบบคุยกับเราบ้างเนาะยังไงก็ตามนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสาวสว่าง Life in Belgium ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วย บางทีก็ได้ลงคลิปบ้าง บางทีก็ไม่ได้ลงคลิปบ้างนะคะ สาระมีบางอย่าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตที่นี่ ชีวิตคู่แล้วก็การทำงานเนาะไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย ไปละค่ะ